ในเมื่อจอมอาคมที่ต้องตามล่าจอมอาคมความระห่ำของไอ้ห้าวและความบ้าของฝ่ายตรงข้ามจุดเริ่มต้นของการที่ต้องค้นหาคำตอบและการทวงถามความแค้นที่เกิดขึ้นใครเป็นผู้สร้างและมันจะจบลงอย่างไรเรื่องเล่าหลังไมค์หลังไมค์บันเทิงขอเสนอหักเหลี่ยมทรชนตอนที่หนึ่ง บ่ายแก่วันหนึ่งของช่วงฤดูหนาวบนเทือกเขาซึ่งห่างไกลผู้คนที่ถูกตั้งชื่อเฉพาะกิจว่าเนินสิบเอ็ดป่าไม้ส่วนใหญ่เตรียมผลัดใบเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นเหลืองค่อนข้างไปทางน้ำตาลผืนป่าซึ่งบางตอนปกคลุมด้วยหญ้าสดและแห้งหากสังเกตดีๆแล้วจะเห็นมูลดินที่ถูกขุดขึ้นมาเป็นกองล้อมรอบปากหลุมด้านในหนุ่มฉกรรจ์ในชุดลายพรางสภาพมอมแมมนั่งหดขาบ้างก็นอนงอก้องอขิงปิดเปลือกตากรนเบาๆจำนวนผู้อาศัยอยู่ด้านในขึ้นอยู่กับขนาดของหลุมบ้างมีคนเดียวบ้างอาจกันถึงสามหรือสี่ทุกคนมีอาวุธครบมืออาวุธใช้สำหรับต่อกรกับอริราชศัตรูที่ตั้งตัวเป็นกลุ่มปลดแอกประชาชนจากการปกครองแบบประชาธิปไตยที่ตนเองเชื่อว่ามันเป็นเพียงเปลือกมันคือเผด็จการซึ่งคนเหล่านั้นคิดว่ามันไม่ยุติธรรมกับชาวบ้านตาดำๆการต่อต้านและเรียกร้องของพวกเขาต่างหากเล่าที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงฉะนั้นจึงตั้งกลุ่มก้อนองค์กรลับๆและการขยายอำนาจด้วยการก่อทั้งวินาศกรรมและนำขบวนประท้วงอ้างว่าทวงสิทธิโดยชอบธรรมอันควรจะเป็นของตนอำนาจที่รัฐถือครองอยู่ควรมาจากความเห็นของประชาชนโดยแท้จริงที่น่ากลัวคือสิ่งที่เป็นบ่อเกิดแห่งความตายรุนแรงนี้กลับมีคนเห็นดีเห็นงามด้วยและเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆที่สุดประเทศไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถูกกระชากความวุ่นวายให้ถอยหลังกลับไปสู่ช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก อีกครั้งนั่นคือเกิดสงครามประชาชนแน่นอนคำว่าสงครามมีความหมายในตัวมันเองที่แปลกันง่ายๆว่าการสู้รบของกลุ่มขั้วอำนาจใหญ่สองฝ่ายเหตุการณ์นี้ก็เช่นกันฝ่ายที่ถูกโจมตีและโต้กลับชนิดตาต่อตาฟันต่อฟันคือฝ่ายรัฐบาลซึ่งเป็นการรวมตัวกันของกองกำลังทุกภาคส่วนอีกฝ่ายคือกลุ่มปลดแอกที่มีความคิดที่แตกแยกกับฝ่ายแรกอย่างสุดขั้วตั้งตัวรวมกลุ่มทำงานยังมีกระบวนการความคิดและแบบแผนชื่อของกลุ่มที่ว่านี้คือรากแก้วการต่อสู้ของประชาชนที่เห็นด้วยกันกับทั้งสองฝ่ายกินเวลายืดเยื้อนานหลายเดือนคำโบราณกล่าวไว้ว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟฉันใดกลุ่มคนซึ่งมีกองกำลังน้อยกว่าย่อมแพ้พ่ายไปฉันนั้น กองกำลังปลดแอกหรือกลุ่มรากแก้วถูกทั้งฝ่ายรัฐบาลประชาชนรวมถึงแนวร่วมจากประเทศใกล้เคียงซึ่งส่งกองกำลังทหารมาช่วยเหลือผลักดันเข้าสู่ป่าลึกเหตุการณ์ใจกลางเมืองใหญ่และตามพื้นที่ในจังหวัดต่างๆจึงค่อนไปทางสงบได้บ้างกำลังทหารแนวร่วมจากประเทศที่สนับสนุนถูกถอนออกไปตามสถานการณ์ที่คลี่คลายลงทว่าตามชายแดนป่าเขาที่คนเหล่านั้นหลบหลีหนีเข้าไปกลับระอุหนักการสู้รบกันมีแทบทุกวันความรุนแรงของสงครามนั้นถึงขนาดที่มีคนพูดเล่นๆว่ามันเป็นสงครามโลกย่อมๆไปแล้วก็ว่าได้ เอ็ดเนินสิบเอ็ดจากกองบัญชาการเนินสิบเอ็ดเนินสิบเอ็ดจากกองบัญชาการรายงานด้วยรายงานสถานการณ์ด้วย กองบัญชาการจากเนินสิบเอ็ดสถานการณ์ปกติดีฝ่ายศัตรูหยุดโจมตีไปแล้วตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิการับทราบบางกำลังป้องกันเอาไว้ก่อนตอนนี้ข้อมูลที่ได้รับจากหน่วยข่าวกรองบอกว่าศัตรูถอนกำลังไปแล้วแต่ยังไงก็ขอยึดที่มั่นเอาไว้รอติดต่อกลับอีกทีเลิกกันมึงคิดว่าไงอะไรพี่ ผู้หมวดทนงเอ่ยถามตีหน้าซื่อพลางเสียบหูวิทยุสื่อสารคลื่นสั้นให้เข้าที่เขาไม่เข้าใจคำถามของอีกฝ่ายซึ่งดำรงตำแหน่งหัวหน้าชุดปฏิบัติการในครั้งนี้ อ้าวก็ที่บออเขาเพิ่งบอกมาไงไอ้พวกนั้น มันทิ้งฐานที่มั่นไปแล้วมึงว่าเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนวะร้อยเอกธนงศักดิ์หรือนายทหารทั่วไปซึ่งร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้เรียกว่าผู้กองเอ่ยถามยกหางเสียงสูงอย่างรำคาญใจทหารรุ่นน้องซึ่งนั่งอัดอยู่ในหลุมเดียวกันกรอกตามองบนเป็นเชิงใช้ความคิดก่อนจะตอบเสียงเรียบ ก็ก็มันยังไม่แน่ว่ะพี่ครั้งที่แล้วชุดปฏิบัติการของพี่กล้าก็ได้รับข่าวแบบเดียวกันที่เนินหมาหอนพี่รู้ใช่ไหมแล้วยังไงบุกเข้าไปตายหมดไม่เหลือสักคนเดียวผู้กองจิบปากก่อนคว้าบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบระหว่างนั้นก็บ่นลอยๆตามวิสัยของนายทหารขี้เบื่อเสียงที่เปล่งออกมานั้นอู้อี้เพราะริมฝีปากบีบเม้มคาบบุหรี่เอาไว้ แม่งเอ้ยไอ้พวกห่านั่นก็เหลือเกิน คนไทยด้วยกันแท้ๆไงมาฆ่ากันง่ายเป็นผักเป็นปลาวะมึงรู้อะไรไหมเมื่อเดือนก่อนตอนที่กูได้รับภารกิจกวาดล้างตรงตีนเขาก่อนที่พวกมึงจะถูกส่งมากูฆ่าไปเกือบเรือนสิบแค่นั้นกูก็ปวดใจจนแทบจะบ้าอยู่แล้วนี่หนึ่งในคนที่ถูกกูยิงล้มลงต่อหน้าต่อตายังเป็นเพื่อนเก่ากูอีกแม่งแต่ก่อนเคยกินเคยเที่ยวด้วยกันแต่มันต้องมาตายด้วยมือกูเจ็บปวดใจชิบหายถ้ายอมยกธงขาวไม่ต่อสู้ก็ไม่ต้องตายแท้ๆ พี่คิดแบบนั้นจริงๆหรือพี่ศักดิ์ ผู้หมวดทนงถามกลับอีกฝ่ายหันคบจ้องตาแสดงออกถึงความสงสัยขั้นสุดมึงหมายความว่ายังไงผู้หมวดทนงจ้องเขม็งกลับเช่นกันถ้าว่าไม่พูดอะไรสายตานั้นทำให้อีกฝ่ายมั่นใจว่าทหารรุ่นน้องต้องร่วงรู้ข้อมูลอะไรอยู่บ้างซึ่งอาจขัดกับศรัทธาและความเชื่อที่ทหารทุกคนมีเป็นแน่ทว่าตามวิสัยของคนพูดน้อยอะไรก็ตามที่จะล่วงล้ำออกมาจากปากผู้หมวดทนงหรือชื่อที่มีเพียงไม่กี่คนที่เรียกเขาว่าอัคคีส่วนใหญ่ทั้งเพื่อนและนายมักเรียกสั้นๆว่าห้าวย่อมผ่านการตกผลึกไตร่ตรองและอย่างถี่ถ้วนเพื่อไม่ให้คำพูดเหล่านั้นกลายเป็นเครื่องมือที่จะย้อนกลับมาทำร้ายทั้งตัวเองและผู้อื่นในภายหลัง เอาเถอะกูไม่ใช่กองบกมึงก็เป็นลูกน้องกูก็จริงแต่ก็เป็นทั้งเพื่อนร่วมรบและน้องที่กูรักไว้ใจที่สุดด้วยกูไม่คิดจะสอบสวนเอาความจริงอะไรก็ตามที่มึงเก็บงำมาไว้หรอกนะถ้าลำบากใจก็ไม่ต้องพูดแต่มีอย่างหนึ่งที่กูอยากให้มึงรู้ไว้และจำใส่สมองเอาไว้ให้ดีฝังมันเข้าไปอย่าให้เลือนหายจนกว่าจะตายนั่นแหละ อะไรหรือพี่เราเป็นทหารทำตามหน้าที่ก็จริงแต่เราก็มีหัวใจมีเลือดเนื้อเราเป็นคนฝั่งโน้นเขาก็คนฉะนั้นถ้าถึงเวลาที่ต้องเลือกให้เลือกทำตามคำสั่งที่มาจากใจไม่ใช่จากนายบางอย่างคำสั่งที่ระบุชี้ชัดว่ามันถูกต้องสำหรับความเป็นคนเป็นมนุษย์แล้วมันอาจจะผิดก็ได้มึงจะได้ไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจเหมือนกูตอนนี้ จังหวะนั้นเสียงคอมแบทย่ำเป็นจังหวะแว่วมาจากที่ไกลๆและใกล้เข้ามาไม่นานเจ้าของเสียงก็เดินมาโผล่หน้าไม่ใช่ใครผู้หมวดกำธรหรือที่ใครๆเรียกว่าหมวดทอนหนึ่งในยอดฝีมือ ในปฏิบัติการครั้งนี้เขาหลบอยู่ในหลุมข้างๆห่างออกไปสักสิบเมตรสีหน้าของอาคันตุกะบ่งบอกว่าอยากเอ่ยอ้างถามอะไรอย่างชัดแจ้งจริงหรือเปล่าพี่ศักดิ์ที่ว่าพวกนั้นมันทิ้งฐานไปแล้วนะพร้อมกันนั้นผู้หมวดกำธรพยักพเยิดขึ้นไปยอดเขาที่เห็นอยู่ลิบๆซึ่งมีธงรูปต้นไม้สีขาวพื้นหลังสีแดงปลิวสวายสะบัดไปตามแรงลมชูให้เห็นเด่นหรา บก.แจ้งมาแบบนั้นกูก็ไม่แน่ใจ ถ้าอย่างนั้น เราก็เข้าไปดูให้รู้แน่เลยสิพี่ถ้าข่าวนั้นเป็นจริงภารกิจของเราก็จะได้จบเสียทีผมอยากกลับบ้านจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยบก.ก็บอกอยู่ว่าให้เรายึดตรงนี้เอาไว้ก่อนคำสั่งยังไม่มามึงจะเข้าไปหาหาอะไรเล่า อีกอย่าง มันเป็นข่าวลวงที่พวกนั้นปล่อยเพื่อล่อให้เราเข้าไปกำลังแค่หยิบมือมีแต่ตายกับตายเท่านั้น เฮ้ยอย่าป๊อดนะพี่ไอ้ที่เราอยู่ตรงนี้ได้นั้นแสดงว่าเราเองก็ไม่ธรรมดา เบื้องบนเห็นความสามารถของเราถึงได้ส่งมาที่นี่ แล้วก็นะพี่ผมว่าไอ้พวกนั้นน่ะมันได้ดีเพราะฐานที่มั่นเท่านั้นแหละฝีมือก็ดาดๆทั่วไปสู้ทหารฝึกมาอย่างดีแบบพวกเราไม่ได้หรอก มึงอย่าประมาทไปไอ้ทอน ไม่เคยได้ยินหรือไงวะความประมาทเป็นหนทางสู่ความตายผู้หมวดกำธรไม่ได้ตอบว่าประการใดสายตาจับจ้องขึ้นไปยังเนินเขาผู้หมวดธนงสังเกตเห็นเรมิงตันแปดเจ็ดศูนย์กระโจมปืนไม้ขัดเงาซึ่งเป็นปืนประจำกายของผู้หมวดกำธรคู่กับบาเรตต้า เก้าสิบสอง เอฟ ถูกเตรียมพร้อมเอาไว้แล้วซึ่งปกติหากอยู่ในหลุมหรือบังเกอร์แล้วไม่มีการปะทะอาวุธจะปลดเอาไว้ข้างกายไม่ใช่การถือร่อนไปร่อนมาแบบนี้ ไอ้ทอน มึงคิดจะทำอะไร มึงนี่ถามโง่ๆก็กูจะเข้าไปดูให้รู้กันเลยสิว่าไอ้ห้าวมันจะได้จบๆไป และโดยที่ไม่รอให้หัวหน้าเห็นชอบผู้หมวดกำธรผละจากตรงนั้นกึ่งวิ่งกึ่งหมอบดัดต่อไปตามต้นไม้บ้างหินใหญ่บ้างที่มีประปรายเป็นกำบังกายไปในตัวไอ้ทอนไอ้ห่าเอ้ยงานนี้กูจะสั่งขังมึงให้จำถึงแก่นกะโหลกทีเดียวผู้กองสะบดลั่นกระโจนออกจากหลุมและหาลูกน้องเจ้าปัญหา ทางด้านผู้หมวดธนงเองก็เตรียมอาวุธอย่างเร่งรีบจังหวะนั้นเองเสียงปืนก็แว่วขึ้นหนึ่งนัดจากที่ไกลๆพร้อมกับที่หัวหน้าชุดตะโกนลั่นแทบฟังไม่เป็นภาษาไอ้ทอน แน่แล้วเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆผู้กองธนงศักดิ์สับเท้าวิ่งตรงเข้าไปหาผู้หมวดกำธรซึ่งชัดเจนเลยว่ายังไม่ถึงแก่ชีวิตกระสุนนัดเมื่อครู่ประทักเข้าร่างจนกระเด็นล้มหงายเลือดกระจายเป็นฝอยถ้าว่ามันยังไม่ทำให้เขาขาดใจตายผู้หมวดธนงปลุกปีนขึ้นจากหลุมท่านเห็นภาพวินาทีบีบหัวใจเข้าพอดีระหว่างที่หัวหน้าชุดตรงรีบเข้าไปเพื่อช่วยลูกน้องเยื้องไปด้านข้างชายผู้หนึ่งทะลึ่งพรวดยืนขึ้นจ่ออาก้าไปทางนั้นแน่ละมันตั้งใจจะสังหารเขา กับพี่ศักดิ์ระวัง ช้าไปเสี้ยววิเสียงปืนแผดลั่นพร้อมๆกับร่างหัวหน้าชุดทรุดฮวบห่างจากผู้หมวดกำธรไม่ถึงห้าเมตรเท่านั้นยังไม่พอมือยิงยังก้าวอาดอาดออกมาทิ้งปืนแล้วชักมีดยาวคมวาววับอานุภาพของมีดเล่มนั้นสามารถสังหารนายทหารทั้งสองให้ดับดิ้นได้ไม่ยากนักกิริยาของมันราวกับแม่ยีระว่าจะถูกทหารซึ่งซุ่มอยู่สาดกระสุนเข้าใส่ไอ้เปียนเอ้ยผู้หมวดธนงกระชากลูกเลื่อนปลดเสปืนแล้วยกขึ้นเล็งตามด้วยเหนี่ยวไกทุกอย่างเกิดขึ้นภายในไม่กี่วินาทีตามที่ฝึกมาทับว่า กระสุนด้านทหารหนุ่มใจหายวาบกระชากลูกเลื่อนดีดกระสุนเจ้าปัญหาทิ้งแล้วยิงใส่อีกครั้ง ยังเป็นเช่นเดิมไม่เท่านั้นการก้าวอาดอาดอย่างเชื่องช้าไม่สนโลกของชายผู้นั้นยังถูกห่อหุ้มด้วยหมอกจางๆจนบางครั้งแลไม่เห็นตัวแต่เขามั่นใจว่ามันต้องอยู่ตรงนั้นแน่ๆเอาลูกปืนมาให้กูเขาทิ้งปืนของตัวเองร้องขอลูกซองจากเพื่อนทหารที่อยู่ใกล้ๆเมื่อได้มาแล้วก็กลั้นใจกัดกรามแน่นความรู้สึกบางอย่างบอกว่าชายผู้นั้นมีดีมันไม่ธรรมดาฉะนั้นเขาเองก็ต้องจัดการด้วยวิธีที่ไม่ธรรมดาเช่นกันพุทธังบังจักขุธัมมังบังจักขุสังฆังบังจักขุอิติปฏิลิยะติสูยังจิตตวิภัตติ สังชาตังอโหสกังมหาสูญยังปรมัตถสูญยังพระคาถาแก้ทางศัตรูที่ร่ำเรียนมาเมื่อครั้งบวชเป็นสมณะเพศถูกงัดเอาออกมาใช้ท่องเร็วปรือไม่มีติดขัดตกหล่นทันทีที่สายตาของผู้หมวดหนุ่มก็มองเห็นชายปริศนาอยู่ท่ามกลางม่านหมอกบังตาได้อย่างชัดเจนและหน้าอกอันเป็นจุดตายก็เปิดดารอรับกระสุนปืนเขาไม่รีรอเพราะช้าไปกว่านั้นคอของทั้งเพื่อนและหัวหน้าชุดอาจจะขาดสะบั้นตายอนาถมีดเล่มนั้นคมกว่ามีดธรรมดาอย่างไม่ต้องสงสัยอะไรบางอย่างในใจมันบอก อย่าคิดว่าจะเขียวกูง่ายๆเลยมึง ขาดคำผู้หมวดธนงเหนียวไกลทันทีเขาเห็นกับตาว่ากระสุนเจาะเข้ากลางอกอีกฝ่ายจนกระเด็นหงายท้องมีดหลุดจากมือไม่ต้องถามไถ่ให้มากความลองรับลูกกระสุนเบอร์สิบสองทั้งเก้าเม็ดไปแบบคนเดียวไม่แบ่งใครแบบนี้ถ้ารอดไปได้ก็นับว่าปาฏิหาริย์ขั้นสุด แจ้งบก ข่าวที่ว่านั้นเป็นข่าวลวงศัตรูซุ่มอยู่ไม่ทราบจำนวนเรามีคนบาดเจ็บส่งกำลังเสริมมาด่วนเลยพวกเราก็ไม่ต้องโผล่หัวออกมาผู้หมวดทนงตะโกนบอกเพื่อนทหารที่หลบอยู่ในหลุมบังเกอร์ให้วิทยุติดต่อกับบก.เพื่อแจ้งเหตุด่วนระหว่างนั้นเขาก็หาทางแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างแรกคือต้องไปนำผู้บาดเจ็บทั้งสองออกมาจากเขตได้เปรียบของศัตรูก่อนแต่การจะบุกไปท่งๆแบบลูกทุ่งก็มีแต่หาเรื่องตายผู้หมวดหนุ่มยกมือประนมไหว้ระลึกถึงครูบาอาจารย์อาราธนาคาถาคุ้มภัยจนรู้สึกว่าตัวหนาเหือพองเป็นสัญญาณว่าอาคมเข้มขลังที่มีติดกายสำแดงฤทธิ์พร้อมแล้วจึงวิ่งสุดชีวิตตรงไปยังร่างที่หมอบกระแตของทั้งหัวหน้าชุดและเพื่อนร่วมรบจนจะถึงกันอยู่ดอมรอจู่ๆหมวดทนงก็มีอันชะงักเท้านิ่งค้างเมื่อแลเห็นว่าอริราชผู้ซึ่งยิงใส่สองนายทหารเสียล้มคว่ำแล้วตัวเองก็เพิ่งอัดลูกซองเก้านัดใส่กลางอกจนหงายท้องขยับกายลุกขึ้นโดยไร้อาการบาดแผลเสื้อยืดสีขี้ม้าที่พวกรากแก้วชอบใส่โดยซ้อนทับด้วยเสื้อทหารลายพรางแต่สีค่อนข้างไปทางเข้มมีเพียงรอยไหม้ตรงกลางหน้าอกเป็นรอยช้ำแต่ไม่แสดงออกให้เห็นว่ากระสุนเหล่านั้นเจาะเข้าไปทำลายเนื้อหนังที่ยิ่งไปกว่านั้นไอ้หมอนั่นมันยังยิ้ม แน่เหมือนกันนี่หวะแต่มึงก็มาได้แค่นี้แหละทหารกระจอกอย่างมึงกูบั่นหัวมานักต่อนักแล้วตอนเจอยมบาลก็บอกด้วยล่ะ ว่ากูเสือเข้มส่งมึงมา และก่อนที่จะได้ป้องกันใดๆชายตรงหน้าผู้อ้างตัวว่าชื่อเสือเข้มก็กระชากลูกโม่ เอ็ม หกแปดหก ขนาดจุดสี่ห้าออกมาจากซองหนังข้างเอวยิงใส่กลางอกของผู้หมวดทนงเป็นการเอาคืนระยะเพียงไม่เกินสิบเมตรกับแรงประทะของกระสุนขนาดเก้ามมมันย่อมส่งผลกับเราถูกช้างถีบผู้หมวดทนงหงายท้องจอดับวูบไปชั่วขณะแล้วก็ต้องเบิกตาโพลงด้วยโทสะที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนพลิกตัวกลับกระชากบาเรงต้าเก้าสองสีดำสนิทของตัวเองออกมายิงสวนอีกฝ่ายเองก็ไม่น้อยหน้าเหนี่ยวไกส่งกระสุนขนาดเก้ามมกลับมาไม่ยั้งทั้งคู่ต่างรับเอาปืนเข้าตัวทุกเม็ดไม่มีกระเด็นไปไหนเสียงปืนแผดดังลั่นระงมก้องสะท้อนไปทั่วทั้งป่าต่างฝ่ายต่างล้มลงอีกครั้งอาการเจ็บจุกปวดหนึบแล่นปราดไปทั่วสัพพังกายผู้หมวดทนงเองรู้ดีว่าหากฝ่ายไหนฝืนตัวยืนขึ้นช้าอวสานย่อมมาหาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จึงกัดฟันข่มความเจ็บปวดยันกายลุกขึ้นพร้อมออกอาการโซเซทางด้านอีกฝ่ายนามว่าเสือเข้มเองก็คิดไม่ต่างกันเสือกเท้ายันตัวชิดโคนไม้ใหญ่ด้านหลังและพยายามใช้มันพยุงกายลุกขึ้นจนสำเร็จพร้อมมีดในมือจ้องเขม็งผู้หมวดหนุ่มไม่วางตาแววความเก่งกล้าบ้าบิ่นกลับจางหายไปจากสีหน้าจนสัมผัสได้นี่เป็นครั้งแรกเลยนับแต่เข้าร่วมกลุ่มปลดแอกและไม่สามารถสังหารเจ้าหน้าที่ของทางการได้สำยังถูกขัดขวางโดยคนที่เก่งกาจเช่นตรงหน้า มึงมีของดีเหมือนกันนี่สันขวาน แต่ก็แค่นี้ล่ะ กูเสือเข้ม ร้อยกว่าศพแล้วที่กูเชือดคอเจ้าหน้าที่อย่างมึงและมึงจะเป็นรายต่อไปเสือเข้มทำปากขมุบขมิบร่ายพระคาถาเป่าพรวดลงใบมีดตั้งแต่โคนจรดปลายผู้หมวดทนงเองรับรู้ได้ว่าการโจมตีต่อไปนี้คงเรียกเลือดของตัวเองได้ไม่เหมือนกระสุนปืนที่ทำลายเพียงเสื้อผ้าหาได้เจาะทะลุเนื้อหนังจึงชักมีดโบวี่ของตัวเองออกมาบ้าง ใบมีดของเขาแตกต่างจากของทหารคนอื่นๆคือมีสีเขียวปีกแมลงทับยิ่งเมื่อไรคาถากำกับปลุกเสกความเข้มขลังประจุเข้าไปมันยิ่งเปล่งอานุภาพจนเสือเข้มถลึงตามอง มึงมีของดีกูยอมรับแต่มันจะดีพอหรือเปล่าเสือเข้มสูดหายใจเข้าจนสุดปลายลมพุ่งตัวเข้าหาอย่างรวดเร็วทางด้านหมวดทนงเองก็ตั้งท่ารออยู่ก่อนแล้วทันทีที่อีกฝ่ายฟันฉับองศาสะพายแล่งตนเองก็เบี่ยงตัวหลบถึงกระนั้นอานุภาพของมีดเคลือบอาคมก็กระชากเอาขวัญและกำลังใจหายไปชั่ววูบทหารหนุ่มโต้ตอบด้วยการแทงเข่าเสยเข้าสีข้างจนอีกฝ่ายตัวงอตามด้วยเหวี่ยงด้ามมีดซึ่งโผล่พ้นอุ้งมือร่วมสองนิ้วกระแทกเข้าเบ้าตาเมื่อเสือเข้มมีอาการผงะก็กระโดดขึ้นถีบสองเท้าเข้ากลางอกอย่างจังอีกฝ่ายล้มหงายตนเองก็ไม่รอช้าถมตัวเข้าไปใช้ทักษะวิชาการต่อสู้ประชิดตัวเข่าทั้งสองข้างกดแขนของศัตรูเอาไว้สองมือกำด้ามมีดโบวี่ง้ำขึ้นสุดแขนแล้วปักลงกลางอกหมายจะดับชีพเสือเข้มเสียหากแทงมีดลงบนเหล็กหนารู้สึกอย่างไรวินาทีนั้นก็ไม่ต่างกันทั้งแขนและมือของหมวดทนงชาดิกไปชั่ววูบเนื้อหนังมังสาของเสือเข้มดีนักไม่แปลกเลยที่ปืนยิงไม่เข้าแต่เขาก็ไม่ย่อท้อง่ายๆเมื่อแทงให้ตายก็ไม่ได้ต้องจัดการด้วยวิธีอื่นใช้มือพลิกแพลงสลับหันปลายมีดขึ้นด้านบนแล้วกระแทกด้ามมีดลงบนใบหน้าของเสือเข้มซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ก็ทำนองเดียวกันกับแทงไม่เข้าเบ้าหน้าของเสือเข้มแม้จะเยเกแสดงออกว่าเจ็บปวดทว่าไม่มีแผลแตกหรือเลือดสักหยดหลั่งออกมาให้เห็นบะเหนียวนักนะมึง ผู้หมวดทนงปักมีดลงยังพื้นดินเยื้องศีรษะของเสือเข้มที่ออกอาการมึนงงเป่ามนต์ใส่มือซ้ายตัวเองแล้วกดปรับลงกลางหน้าผากเสือเข้มพร้อมกันนั้นก็ถลึงตาว่าพระคาถาถอนของหากใครก็ตามที่ได้อยู่ใกล้ๆจะได้เห็นว่าลวดลายอักขระเลขยันต์ของอีกฝ่ายที่นอนแผ่ราร้องโอดโอยดิ้นพลาดนั้นค่อยๆถูกดูดเข้าไปที่ตัวของผู้หมวดทนงยังไม่น่าเชื่อและเพียงไม่นานเสือเข้มก็สิ้นฤทธิ์นอนหายใจรวยรินอยู่ตรงนั้นเมื่อเห็นว่าเหตุการณ์สงบในระดับหนึ่งเพื่อนทหารจึงทยอยออกมาจากที่ซุ่มซ่อนผู้หมวดทนงหันไปตวาดสั่งการเสียงเข้มแจ้งบก.ขอกำลังเสริมด่วนเรามีทหารบาดเจ็บ แล้วในวินาทีนั้นเองโดยไม่มีใครคาดคิดเสียงปืนนัดหนึ่งก็แว่วขึ้นทหารสามนายที่ออกมาจากจุดซุ่มซ่อนล้มลงทีละคนผู้หมวดทนงมองเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างและเข้าใจได้ในทันทีรำพันในใจเสี้ยววิ กระสุนคด และความรู้สึกต่อมาคือกลางอกของตนถูกประทะอย่างแรงด้วยวัตถุที่พุ่งเข้ามาด้วยความรวดเร็วบางอย่างเลือดสดๆทะลักไหลออกมาราวท่อแตกผู้หมวดทนงทรุดตัวตะแคงเอียงกระเทเร่ภาพอันพร่าเลือนก่อนทุกอย่างจะดับวูบไปชายอีกคนหนึ่งซึ่งอยู่บนก้อนหินใหญ่เด่นหราไร้อาการกลัวเกรงปืนสั้นแบบคาบศิลายังปล่อยควันเอื่อยออกมาก่อนที่ชายปริศนาที่ว่าจะหายวับไปราวกับไม่มีตัวตนไอ้ห้าว ผู้กองธนงศักดิ์ซึ่งยังไม่สิ้นใจและเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างร้องเสียงหลงนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ผู้หมวดธนงจำได้ก่อนทุกอย่างจะมืดไปในที่สุด ตราบนานเท่าใดไม่ทราบได้ที่ผู้หมวดธนงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทหารแม้ตอนเกิดเหตุสภาพของเขาจะดูราวคนปางตายแต่ทว่าเมื่อหมอทำการรักษาเข้าจริงๆกลับไม่เป็นอย่างที่กังวลเอาไว้กระสุนนัดนั้นเจาะเข้ากลางอกแต่ไม่ถูกจุดสำคัญมันฝังอยู่กับกระดูกซี่โครงช่วงอกได้ราวปาฏิหาริย์หากรุนแรงอีกหน่อยมันอาจจะเจาะจนทะลุผ่านอวสานของทหารหนุ่มคงมาถึงในทันทีที่ล้มลงไปแล้วไงเสือ นอนเป็นผักซะบ้างก็ดีนะมึงห้าวนักเสียงเอ่ยทักไปทางค่อนแคะแว่วมาจากทางด้านข้างเตียงผู้หมวดทนงกระพริบตาถี่ๆไล่ความมึนงงก่อนหันไปจับหน้าผู้พูดเมื่อเห็นว่าเป็นใครก็ยิ้มออกมาได้อย่างโล่งใจแม้จะอยู่ในชุดคนป่วยเหมือนกันแต่ถ้าว่าอาการของผู้กองทรงศักดิ์ก็ดูไม่หนักเท่าเขา ปลอดภัยดีหรือพี่ เออ จะเรียกว่าไงดี นรกยังไม่ต้องการตัวแล้วมั้ง พร้อมกันนั้นก็เลิกชายเสื้อเปิดให้เห็นสีข้างช้ำเลือดช้ำหนองขนาดเท่าฝ่ามือกลาง มันยิงถูกซองกระสุน ทะลุแหละแต่ไม่เข้าหนักอยู่เหมือนกันแต่ไม่ถึงกับต้องนอนเศร้าอย่างมึง เออแล้วแล้วไอ้ทอนล่ะพี่เป็นยังไงบ้าง ไอ้ห่านั่นหนักอยู่ ลูกปืนเจาะทะลุปอดแต่เสือกไม่ตายมึงรู้ไหมเรื่องของพวกเราเขาเอาไปลือกันให้เสร็จ เออ ลือ ลือเรื่องอะไร ผู้กองธนงศักดิ์มองลูกน้องที่นอนอยู่บนเตียงถอนใจยาวก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะน้อยๆแล้วเอามือกุมสีข้างแสดงอาการเจ็บปวด <laughs> ไอ้พวกนั้นพวกทหารที่รอดตายบอกว่าพวกเรามีของดีพวกเราเป็นทหารผียิงไม่ตายโดยเฉพาะมึง เมื่อเห็นสีหน้าของผู้หมวดธนงอีกฝ่ายก็จ้องเขม็งมองแลบไปตั้งแต่หัวจรดเท้าย้อนกลับขึ้นมาที่หัวอีกครั้งแล้วเริ่มเล่าต่อ ก็ไอ้ดอนพลวิทยุอีกคนนะมันไปเล่าให้ใครต่อใครฟังว่ามันเห็นมากับตามึงยืนซัดแลกกระสุนกับไอ้เสือเข้มอะไรนั่นแต่ไม่มีใครยิงใครเข้าเลยสักนัดซ้ำมึงยังใช้อาคมสะกดมันจนนอนเป็นไอ้เอ๋อขยับตัวไม่ได้อีกถ้าไม่ใช่เพราะพวกของมันมาช่วยมึงก็คงไม่เป็นแบบนี้ มันก็พูดเกินไป ใครจะไปเหนียวได้ขนาดนั้น ที่มันเห็นน่ะคือไอ้เสือเข้มเสือหาอะไรนั่นมันยิงไม่ถูกต่างหากผู้หมวดทนงแก้ตัวกลั้วหัวเราะทว่าอีกฝ่ายกลับนิ่งขรึมเลิกเสื้อของเขาขึ้นเผยให้เห็นรอยจ้ำแดงหลายแห่งทั่วทั้งท้องและหน้าอก ใช่แต่มันเท่านั้นที่เห็นหน้าไอ้ห้าวกูเองก็เห็นมากับตาระยะประชิดเลยด้วยนอกจากรอยจ้ำพวกนี้แล้วเสื้อของมึงก็ยังยืนยันได้เป็นอย่างดีพรุนเป็นรังผึ้งเชียวนะมึง ผู้หมวดทนงตั้งท่าอ้าปากจะเถียงทว่าผู้กองทรงศักดิ์จึงพูดตัดบทเสียก่อน กูไม่ได้จะมาคาดคั้นหรือขอของดีจากมึงหรอกนะไอ้ห้าว ความจริงเรื่องที่ว่ามึงหนังดีหนังทนน่ะกูรู้มาสักพักแล้วแต่กูอยากเตือนมึงเอาไว้สักอย่างใช่ว่าฟันแทงไม่เข้าแล้วมันจะไม่ตายนะเว้ยจากที่มึงนอนอยู่เนี่ยก็น่าจะทำให้เข้าใจได้แล้วอีกอย่างนะเรื่องคาถาคมน่ะกูเชื่อว่ามันมีอยู่จริง ถึงยุคสมัยมันจะเดินหน้ามาจนถึงบัดนี้แล้วก็เถอะ แต่มันไม่ได้มีแค่มึงคนเดียว คนอื่นก็มีบางคนอาจจะเหนือกว่ามึงด้วยซ้ำ อย่างน้อยก็ไอ้คนที่ล่อมึงสะอบเป็นรูคนหนึ่งหรอวะ ต่างคนต่างนิ่งไปครู่ใหญ่ผู้กองทรงศักดิ์วางถุงซิปใสด้านในบรรจุวัตถุทรงกลมลงบนหน้าอกของผู้หมวดทนงอีกฝ่ายมองมันอย่างสงสัยและเลื่อนสายตาไปจับยังหัวหน้าชุด อะไรวะพี่ ลูกปืนที่ซัดคนของเราตายโหงไปสามแล้วก็ฝังอยู่กลางอกมึงยังไงล่ะเอาตรงๆนะเกิดมากูไม่เคยเห็นสักที ผู้หมวดทนงยันกายลุกขึ้นนั่งด้วยความยากลำบากหยิบถุงซิปที่ว่าขึ้นมาพิจารณาอยู่ครู่ก่อนจะเปิดออกเทของข้างในเมื่อพินิจอีกครั้งอย่างตั้งใจมันเป็นลูกตะกั่วขนาดหัวนิ้วชี้ลักษณะกลมเกลี้ยงไม่มีบิดเบี้ยวขณะเดียวกันก็ถูกจานอักขระเลขยันลงไปเต็มเป็นปื้นไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้สามทหารต้องปลีชีพและตัวเขาเองก็เกือบจะตามไปเมืองผีแล้วบางสิ่งบางอย่างก็หวนกลับเข้ามาในความทรงจำ กระสุนคด มึงพอจะนึกออกไหมหรือมีความรู้เกี่ยวกับไอ้นี่บ้างหรือเปล่า ผู้หมวดทนงโคลงศีรษะยังจนใจก่อนจะเอ่ยปากเสียงแผ่ว ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ผมขอลาสักอาทิตย์นะพี่ มึงจะไปไหน ไปหาคนที่น่าจะรู้จักไอ้ลูกตะกั่วอาคมเนี่ย และวิธีใช้มัน อาจารย์ของผมเอง เมื่อเห็นสีหน้าฉงนของหัวหน้าชุดผู้หมวดทนงจึงกล่าวต่อไปเพื่อให้กระจ่าง เท่าที่ผมรู้ว่า เวลานี้คนที่ใช้วิชานี้ได้ มีเพียงอาจารย์ของผมเท่านั้น และวันที่ผมเห็นมันไอ้คนนั้นไอ้คนที่ใช้วิชานี้ มันไม่ใช่อาจารย์ของผมผู้กองทนงศักดิ์นิ่งไปถอนใจเฮือกหนึ่งบนอุบอิบให้พอได้ยิน ก็แล้วแต่มึงเลย ตามความคิดกู คนที่พอจะหาเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ก็คงมีแต่มึงเท่านั้นแหละวะว้าวุ่นเลยไอ้มึงมันก็แรงซะด้วย เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงานกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคยสำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ